หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ถูกสิ่งมัวประวิ่งอะไรกันเราจงปรบมือกัน หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ถูกสิ่งมัวประวิ่งอะไรกันเราจงส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายจงชัยโยกัน หากว่าเรากำลังสบายจงชัยโยกัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ถูกสิ่งมัวประวิ่งอะไรกันเราจงชัยโยกัน นักเรียนทุกคนนั่ง ตอนนี้เด็กๆสังเกตดู ข้างหน้าของนักเรียนมีอะไร เป็นคืออะไรนะ เป็นตารางนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกาย โดย ผ่านตารางเป็นช่องแบบนี้แต่ ฟังให้ดีๆนั่งขัดสมาธิสัญญาณหนึ่ง สัญญาณสอง สัญญาณสามตอนนี้นั่งขัดสมาธิแล้วก็ตั้งใจฟังคุณครูไม่เล่นกันนะคะ ตารางที่อยู่ข้างหน้าของนักเรียน เราจะมีไว้ให้นักเรียนเดิน เมื่อนักเรียนเดิน ตามช่องตารางแต่ว่า คุณครูแหววจะมีบัตรภาพ นักเรียนก็จะเริ่มตั้งแต่ จุดสตาร์ทหรือจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นเดี๋ยวเราจะให้เด็กๆเป็นคนนำมาวางเองนะว่าเด็กๆอยากจะให้จุดเริ่มต้นอยู่ตรงไหน พอจุดเริ่มต้นเราก็จะต้องไปถึงจุดเส้นชัย จุดเส้นชัย ถ้าใครไปถึงก็จะชัยโยเลย นี่คือจุดเส้นชัยแต่ระหว่างทางคุณครูแอ๋วก็จะมีบัตร ที่เป็นอุปสรรคขวางทาง ไม่ให้เด็กๆผ่านไปได้โดยง่าย อันดับแรกอะไรคะ
ต้นไม้
ต้นไม้ อันดับที่สอง
มดแดง
มดแดงหรือว่ารังมดแดง
ไฟ
ไฟ กองไฟ
รั้ว
รั้ว
รู
หลุม หลุมขนาดใหญ่เลยใครผ่านไปไม่ได้ตกหลุมแน่นอน รังผึ้งพระเจ้าผึ้งต่อยค่ะ แม่ นี่เป็นอุปสรรคต่างๆอันดับแรกเดี๋ยวจะให้คนที่นั่งเรียบร้อยก่อน นั่งให้ดีๆนะคะอัปโป้นี่อัปโป้นั่งเรียบร้อยอัปโป้จะให้จุดเริ่มต้นอยู่ตรงไหนอัปโป้ลุกมาเลยครับ อัปโป้เอาบัตรไปวาง จะอยู่มุมไหนดีนะ อัปโป้จะเอาให้วางตรงไหนดี ให้จุดเริ่มต้นตรงไหน ตรงนี้อัปโป้จะเอาอยู่จุดเริ่มต้นอย่างนี้นะคะเราจะเริ่มจากจุดนี้ขอบคุณครับอัปโป้มานั่งครับ ต่อไป น้องปันเป่า นี่เป็นจุดถึงเส้นชัยปันเปาลุกออกมา ปันเปาจะวางตรงไหนดีนะ จะให้เพื่อนเดินเดี๋ยวเราจะเลือกคนเดิน เส้นชัยดีอยู่ตรงไหนดีครับ เอาให้ยากสักนิดหน่อยโอเคเส้นชัยอยู่วางดีๆลูกเดินมาเลยเดินเข้ามาวางเลยลูกเดินเข้าข้างในหนูเดินเข้าข้างในเลยค่ะแล้วก็วางดีๆหันหัวมาทางนี้ เราจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้เราต้องหันดีๆโอเคครับขอบคุณครับต่อไป อุปสรรคอย่างที่หนึ่งน้องเชเบล แม่น้ำจะให้อยู่ตรงไหนดีนะ แม่น้ำอยู่ตรงไหนดีคะ โอเค น้องขวัญ ผึ้งใครผ่านไม่ได้ผึ้งจะต่อย ผึ้งไว้ตรงไหนดีนะ หมวยหลุมขนาดใหญ่ หมวยจะวางตรงไหนคะ ลุกขึ้นมาเลย ไป โอ้ติดกันเลยเหรอ ขอบคุณค่ะต่อไป น้องกีตาร์จะเอารั้วไปกั้นไว้ตรงไหนดีนะ ไม่ให้เขาเข้าเส้นชัยง่ายๆ ต่อไป น้องกล้องไฟ กล้องจะเอาไฟไว้ตรงไหน จีนอสจะเอารังมดแดง ไปกั้นไว้ตรงไหน ดูดีๆถ้าเกิดว่าไม่กั้นเส้นชัยที่จะเดินทางได้ง่ายมากแป๊บเดียวก็จะถึง
นี่ไงนี่ไงโต
น้องกีตาร์ลองสิ กีตาร์จะเอาไว้ตรงห้อยโอ้ยขอบคุณครับ ขอโทษด้วยหัวชนเลย โอ้ เอาไอเดียจะเป็นคนเดินไอเดียพร้อมไหมครับ ตอนนี้รู้สึกว่าอุปสรรคเป็นยังไงง่ายมากเลยเพราะอะไรคะ
นี่ไงโต
เขาไม่ยอมให้ขวางเราเลยเนาะถ้าเป็นไอเดีย เริ่มจากจุดสตาร์ทไอเดียจะเดินไปทางขวาหรือว่าเดินตรงไป ตรงไปหนึ่งช่องไปทีละช่องลูกไปทีละช่อง เวลาเดินไปทีละช่องครับหนึ่งช่องตรงไป ต่อไปแล้วไปทางไหนอีกคะ ตรงไป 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 ถึงหรือยังคะ ถึงเส้นชัยเอาน้อง ไอเดียยืนเลยครับหยิบเส้นชัยเลยชัยโยเลยครับเย้ ไหนอย่างนี้ง่ายไหมคะเพราะว่าเพื่อนเพื่อนวางอุปสรรคง่ายเกินไปเห็นไหม เดินตรงอย่างเดียวถึงเลย เพราะฉะนั้นอุปสรรคถ้าไม่อยากให้เพื่อนเดินไปถึงเร็ว เราจะต้องเอาอุปสรรคมาวางตรงที่ทางตรง เพื่อที่จะให้เพื่อนเลี้ยวไปทางอื่นน้องเก่ง น้องเก่งลองมาย้ายดูสิครับ น้องเก่งอยากจะเอาอุปสรรคตัวไหน จะเอาตัวไหนมาขวางดีจะหยิบมาเปลี่ยนเลยครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเส้นชัย เปลี่ยนเส้นชัยไหมคะ เปลี่ยนเส้นชัยไหม เส้นชัยเปลี่ยนไหมครับ เส้นชัยเปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนเอาไปไว้ตรงไหนดีนะ โอ้โหยากไปนิดนึง นะคะต่อไป ให้น้องเชอร์เบลเชอร์เบล เชอร์เบลมาเลยค่ะ อ๋ออย่างนี้ไม่ได้ค่ะลูกเมื่อกี้เราสัญญาไปแล้วไง เราจะไม่เดิน ทะแยงแบบนี้ไม่ได้ เราต้องเดินทีละช่อง เดินแบบเชอร์เบลแบบนี้ไม่ได้ค่ะ ต้องเดินมาทางนี้อ่ะ เมื่อกี้มาทางขวา ต่อไปเชอร์เบลจะเดินทางไหนคะ ตรงหรือว่าตรงไป ตรงแล้วเดี๋ยวก่อนค่ะลูกไปทีละช่องค่ะลูกเร็วเกินเร็วเกินไปมา ต้องบอกครูด้วย ตอนนี้จะไปขวาหรือซ้าย ซ้ายไม่ถูกก่อนซ้ายอยู่ทางไหนอ่ะลองดูซิซ้ายอยู่ไหนคะซ้ายนี่มานี่ทางขวานะ ซ้ายแล้วไปทางไหน ต้องบอกด้วยค่ะลูก ต้องบอกด้วย ตรงค่ะโอเคต่อไป ตรงค่ะ ตรงค่ะต่อไป พอตรงมาแล้วปุ๊บ ไปทางไหนต่อ ขวาหรือว่าซ้าย อันนี้คือขวา อันนี้คือซ้าย ขวา ขวา แล้วก็ ไม่ใช่ขวาลูกหน้าเราก็ต้องเป็น ตรงไป ต่อไป ตรงไป สุดท้ายอาเย่ แดง น้องกีตาร์กีตาร์เปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนเส้นชัยน้องกีตาร์เปลี่ยนเส้นชัยไปไว้ตรงไหนดี มุมนู้นได้ไหม เปลี่ยนจุดเริ่มต้นไหมคะมาเปลี่ยนตรงไหนเอาไปวางตรงไหนดี ที่วาง น้องกล้องกล้องมาย้าย เอาอะไรมาขวางให้อีกเดี๋ยวเอายากๆหน่อยเดี๋ยวจะให้ เอายากๆหน่อยเอามาขวางให้เขาเอาตัวไหนไปย้ายตรงไหนพึ่งเอาพึ่งไปตรงไหนดี ปันเป้า ปันเป้า ปันเป้าจุดเริ่มต้นเลยค่ะ ปันเปาเดินนะคะ จุดเริ่มต้นปันเปาอยู่ตรงนี้ ปันเปาจะเดินเหยียบเลยลูกไม่เป็นไร ไปทางซ้ายหรือว่าขวาหรือว่าตรง ตรงไปค่ะต่อไป พูดด้วยค่ะอันนี้คือ ตรงค่ะ ตรงค่ะพูดเลย ตรงครับ ต่อไปจะไปทางซ้ายหรือขวา ขวา ขวาแล้วก็ ไปไหนอีกคะไปตรงนี้ได้ไหมคะทางขวาได้ไหมไม่ได้เจอต้นไม้ต้อง ตรงไปทางสุดท้ายถึงแล้ว ชโยละ อันนี้ง่ายมาก ต่อไปคุณครูแหววจะเป็นคนเปลี่ยน อุปสรรคหรือว่าสิ่งขวางกั้น ให้ยากๆอย่างนี้เลย แล้วก็เอารั้วมากั้น นี้เลย ต่อไปลองทดสอบมาจีนอส จีนอสเป็นคนสุดท้าย มา ลองดูนะ จุดเริ่มต้นต้องบอกด้วยตรงหรือซ้ายหรือขวา ตรงไปต่อไป ซ้ายได้ไหมคะขวาได้ไหมครับ ครับ ขวาขวาแล้วเป็นไงคะขวาแล้วก็ ตรงไป ตรงไปแล้วไปทางไหน ตรงนี้แปลว่าตรงไป พูดไปสิครับตรงไปต่อไปจะซ้ายหรือขวา ซ้ายมาทางนี้มาซ้าย แล้วไปทางไหนต่อ ตรงหรือว่าซ้ายหรือว่าขวา ไปทางไหนคะ จะตรงหรือว่าจะขวาหรือว่าจะซ้าย ขวา ได้ แล้วไปทางไหนต่อ ตรงครับต่อไป ตรงตรงแล้วก็ ยิบเดินนะคะนะคะ ตอนนี้เด็กๆยังงงซ้ายกับขวา ทุกคนลุกขึ้นยืน ลองชูมือนะคะ แถวตรง ทุกคนลองชูมือซ้ายมือซ้ายอยู่ข้างไหน มือซ้ายอยู่ข้างไหน มือซ้ายของนักเรียนนะคะก็จะอยู่ด้านทางประตู ของกล้องไม่ถูกครับมือซ้าย ซ้ายข้างนี้ นักเรียนยังงงซ้ายขวา เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องซ้ายขวากันให้ถูกต้องก่อน เอามือลง ฝนตกจักจัก มือซ้ายทุกคนมือซ้ายสิ มือซ้ายมือซ้าย หิ้วปลา มือข้างนี้นะหิ้วปลา ต่อไปมือขวา ถือ ผัก จะเบลให้ถูกนะคะ ซ้าย ซ้ายของเชอเบลก็คือข้างนี้อันนี้คือข้างขวา มือซ้ายก่อนซ้ายหิ้วปลา ขวา ถือผัก พอถึงที่พัก วางผักวางปลา ลงเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนเดินนักเรียนนั่งลงค่ะวันนี้คุณครูจะย้ำอีกรอบนึงนะ สมมติคุณครูแหววอยู่ทางนี้ ซ้ายมือทางนี้ ขวาข้างนี้ นะ ถ้าคุณครูแหววหันมาทางนี้ซ้ายอยู่ข้างนี้ ขวาข้างนี้นะคะ นักเรียนต้องให้เข้าใจซ้ายขวาอีกหนึ่งรอบวันนี้เดี๋ยวจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบว่าเด็กๆจะสามารถทำซ้ายขวาได้ไหมคุณครูก็จะมีลูกศรตัวเล็กๆแล้วมีกระดาน อันเล็ก ให้เด็กๆวางว่าอันไหนซ้ายอันไหนขวา ในกิจกรรม เสริมประสบการณ์ตอนนี้กิจกรรมเคลื่อนไหวเรียบร้อยปรบมือ